บทคติธรรมเพื่อเตือนจิต ความรักของแม่ เมื่อแม่รู้ว่าในท้องมีลูกน้อย แม่เฝ้าคอยลูกรักปักใจห่วง อยากเห็นหน้าถ้าได้อุ้มประทับทรวง ทั้งหวงห่วงผู้เป็นบุตรสุดดวงใจ แม่นั่งนอนยืนเดินไม่เพลินนัก กลัวลูกรักจะสะเทือนเมื่อเคลื่อนไหว เมื่อลูกน้อยหิวอาหารชนิดใด แม่รีบไปหามาไว้ให้ลูกทาน ลูกบางคนอยู่ในท้องแม่ต้องแพ้ ไม่ท้อแท้แม้เจ็บป่วยด้วยสังขาร ทั้งอาเจียนทั้งมืดหน้าพารำคาญ ทั้งการงานทำไม่ไหวแต่ใจดี เมื่อลูกน้อยคล้อยเคลื่อนออกจากครรภ์ สิ่งที่ฝันเมื่อเห็นลูกสุดผ่องศรี กอดลูกน้อยในอ้อมแขนแสนเปรมปรี ในฤดีแสนสนุกเป็นสุขใจ จะมีสิ่งใดเล่าในโลกนี้ จะยินดีเท่ามีบุตรสุดขานไข ความรักแม่มีให้บุตรสุดดวงใจ เหนือสิ่งใดในโลกนี้ไม่มีเลย ลูกทุกคนควรคำนึงถึงความรัก เมื่อประจักษ์อย่าประวิงหรือนิ่งเฉย ควรทดแทนบุญคุณแม้นไม่เคย อย่าละเลยพระคุณท่านนั้นไม่ดี จงใคร่ครวญและตระหนักรักของแม่ เป็นรักแท้บริสุทธิ์ดุจรัศมี ของดวงจันทร์อันเจิดจ้าไร้ราคี สมควรที่เทิดทูนไว้ใส่ใจเอ่ย บทกลอนพิเศษความพอเพียง มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน บทกลอนพิเศษความไม่พอเพียง มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ไปตลาดฟาดให้เหี้ยนเตียนกระเป๋า ถ้าไม่มีก็หยิบยืมผู้อื่นเอา เกิดความเศร้าเมื่อไม่มีใช้หนี้คืน จบแล้วครับผม
ขอให้ท่านผู้ฟังและรับชมทุกท่าน ทุกชีวิตเพื่อนร่วมโลก พ้นทุกโศกเวียนวนจนสงสาร สู่พระธรรมมรรคผลและนิพพาน ทุกดวงจิตวิญญาณถ้วนทั่วกันทุกท่านครับ สุดท้ายขอพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดำรงมั่นคงอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน และขอสาธุชนทั้งหลาย จงพร้อมเพรียงกันศึกษาพระสัทธรรมนั้น เพื่อบรรลุถึงความรุ่งเรืองสถาพรสืบไป โดยจิตคารวะยิ่งดินพนพันธ์ครับ